เลยดิ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวั
ครับสวัสดี
ับสวัสดี
สดีครับ
อยากให้พูดถึงการเดินพาชวนชมที่นี่เป็นยังไงบ้างกับโรบินสัน
โอเค <laughs> ก็สำหรับโรบินสัน Department Store ผมก็ประทับใจกับมาก ๆ เลยกับแคมเปญที่เขาทำให้การตรุษจีนเนี่ย
การตรุษ
งานตรุษจีนมันน่ารักขึ้นมานะครับเขาเอา
อืม
artist มา collab เนาะแล้วก็ทำเป็นแบบตัวละครแล้วก็แบบเลือกสีที่แบบ เน้นความปังความเฮงสำหรับคนที่มาเดินด้วยนะครับว่าแบบเออเดินแล้วแบบ สามารถแบบ enjoy ทั้งตัวละครก็ได้หรือว่าแบบมีสินค้าต่างๆ ที่แบบเลือกสีไว้แล้วว่าอันเนี้ยปังสำหรับปีนี้อะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ซึ่งอาจารย์คทาเป็นคนเลือกให้
ครับผม แล้วก็มีทั้งโปรโมชั่นด้วย แล้วก็คือวันนี้
ค่ะ
Activate วันแรกเรื่อง e-receipt
EDC ใช่ฮะ
ก็คือสามารถมาช็อปแล้วก็ลดหย่อนภาษี
ค่ะ
ณวันนี้ได้เลยครับผม
ครับ
อย่างเวลาเดินแล้วเราติดใจอันไหนบ้างที่เราอยากจะต้องสอยกลับ
คืออาจารย์คาถาบอกว่าคนเกิดปีมะแม่ปีแพะ
อืม
บอกว่าต้องมีม้าที่ทำจากคริสตัลคือของผมมาเกิด
หรือโลหะ
ปี34
ครับ
อืม
เป็นแบบเป็นแพะทอง
อืม
เลยต้องเป็นแบบเป็นโลหะเป็นแบบเป็นม้าโลหะที่มีอานหรือว่าเป็นคริสตัลใช่ก็เมื่อกี้แอบเห็นอยู่ข้างบน
เออต้องมีอ่านด้วย
เออ
คือถ้าใครแวะมาก็คือสามารถซื้อได้เลย
เออเราก็ไปใส่มูอยู่แล้วด้วยนี่ใช่ไหมล่ะบ้านเรา
ไม่ใช่เลยเป็นคนแบบวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์โอ้โหบ้านเราก็เยอะเหมือนกันนะหนัก
ครับ <laughs> นี่มามาด้วยนะ
สำนักเหรอ
วิทยาศาสตร์แต่เห็นว่าพี่มิวมีทุกอย่างอย่างที่
อ่ะ
เรียกว่าตำหนักฮะ
อาจารย์
ตำหนัก
เรียกว่าตำหนัก
ย่อมๆหรอไปเยี่ยมเยียนตำหนักมายังฮะคุณไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ตำหนักครับผม ก็
เยี่ยมเยียนบ่อยครับ
อย่างของพี่มิวอย่างของพี่ตุล อย่างของพี่ตุลมีอะไรบ้างที่อาจารย์แนะนำไหม
พูดชื่อผิดเลย
เขาก็บอกว่าให้เปลี่ยนสีกระเป๋าตังค์เพราะว่าแบบรับปีใหม่เนี่ยก็ต้องการพลังงานใหม่ๆแล้วก็แบบให้ใช้แบบสีอย่างวันพฤหัสเป็นสีเหลืองสีแดงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็โอ้สีมันยากประมาณหนึ่งแต่ว่าสำคัญเรื่องการจัดเรียงด้วยให้มีพื้นที่ของแบบเงินใหม่ๆให้ไหลเวียนเข้ามา
อ่า
อย่าแบบให้มันแน่นไปให้มันแบบเว้นช่องว่างไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างด้วยความที่เราเป็นคู่กันเขาอาจารย์แนะนำมาว่าต้องมีอะไรส่งเสริม
เขาบอกว่าก็ ถ้าใช้แบบเป็นคู่กันเนี่ยให้ใช้กระเป๋าตังค์แบบสมมติคนเกิดคนละวันน่ะก็ต้องใช้แบบนี้แบบนี้มันจะได้แบบได้ใช้เงินของอีกฝ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ย
อันนี้คือถูกใจพี่ตุลเลย
อันนี้ไม่อันนี้คือจำมาแล้ว
<laughs>
ว่าวันพฤหัสถ้าเรื่องความรักเนี่ยเป็นแบบสีขาวเขียว
อ่า
ถ้าสมมติเราใช้กระเป๋าตังค์สีขาวหรือเขียว จะได้ใช้เงินแฟน
อ๋อแล้ว
ก็คือข่มกันไปข่มกันมาเหรอ
ต้องห้ามใช้สีเดียวกัน
แต่ว่าที่เกิดวันเดียวกันครับก็เลย
แต่
อ๋อ
นี้จองสีขาวนี่จองสีขาวแล้ว
ก็เลยยากนิดนึง อ้าวเหรอ
อ่า
เออ
หรือจะใช้เป็นอันเดียวตรงกลางไหมอันเดียวตรงกลางแล้วก็จะได้กอง
แล้วพอ
หรือใช้กระเป๋าเดียวกัน
กลาง
เออ
ใช้กระเป๋าเดียวกัน
แล้วตกลงวันนี้ตกลงวันนี้ใช้เงินใครกันแน่
ตอนนี้อะครับ
เออ
ก็สลับกันแล้วกันครับ สลับกันใช้
จับกันใช้จับกันใช้
แล้วสรุป
อยากให้เชิญชวนมาเดินช้อปปิ้ง
ครับ
รับตรุษจีน
ก็สำหรับ ทุกคนเลยที่แบบว่าอยากเฉลิมฉลองตรุษจีนปีนี้นะครับด้วยพลังงานใหม่ๆ ด้วยความเฮงความปังเนี่ยโรบินสัน Department Store ก็ได้รวบรวมนะครับผมพลังงานดีๆ แล้วก็สินค้าที่แบบเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์เลยนะครับผมมาที่นี่แล้วก็เขาทำเตรียมคอนเทนต์เตรียมโปรโมชั่นต่างๆ ไว้อยากให้มาลองดู แล้วก็พาคนที่คุณรักมาช้อปปิ้งไปด้วยกันก็ได้ครับ
อ่า
ใช่เลยครับผมก็มีทั้งเกมด้วยมีทั้งโปรโมชั่น
ครับ
มีทั้งตัว art gallery จากคุณนิวเยียด้วย ก็คือสามารถเข้ามาแล้วก็ถ่ายรูปได้ มาทำคอนเทนต์ มากิน
อืม
มาช้อปปิ้ง ใช้จ่าย แล้วก็ได้ลดหย่อนภาษีด้วยครบจบใน
ลดหย่อนภาษีด้วย
อย่างมาช้อปปิ้งนี้มีทะเลาะกันไหมว่าเถียงกันว่าอยากได้อย่างนู้นอยากได้อย่างนี้
ที่เดียวเลย อ๋อก็ไม่ครับผม
พี่ว่าให้ตุลพูดก่อนเดี๋ยวตุลดูอยากจะ
อ๋อ
ตุลดูอยากดีกว่าดูหน้าตุลดิ
ให้เขาพูดให้เขาพูด
อ่ะตุลก่อนเป็นยังไงบ้าง
คืออย่างแบบ
นี่เห็นไหมของแล้ว
อย่างเวลาไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สนใจคนละแบบผมอาจจะแบบสนใจสินค้าอื่นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
อย่างนี้สนใจแบบของเล่น art toy อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เกม
ใช่
ต้องลากมาเดินด้วยกัน แล้วบางทีก็คือแบบ ใช้เวลานานไปแล้วนะยังไม่ได้ไปสิ่งที่อยากดูเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบผมก็แบบอ่ะงั้นเลือกให้เลยถ้าเลือกให้เลยจบไหมโอเคจะได้
อ่า
move on ไปอย่างต่อไปอะไรอย่างเงี้ยด้วยเวลา
เวลาเขาขัดใจเวลาเราแบบสุนทรีในการเลือกแฟชั่นอยู่เขาขัดใจเราเป็นยังไง
ก็ ลากมาซื้อด้วยกันนะฮะ เออ
ส่วนใหญ่เขาจะขัดใจแฟชั่นเราเรื่อง
ใครใครล่าใครนะ
เออเรื่องแฟชั่นนี่
อะไรอะ
อ๋อ
คืออย่างแบบผมอาจจะเป็นคนเลือกของใช้เวลาหน่อยนานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ คือก็เน้นว่าแบบโอเคถ้าตัดใจไม่ได้เนี่ยพี่มิวเขาเลือกอาจจะแบบเป็น second opinion ที่ดีก็ให้เขาช่วยเลือก
ไม่คือประเด็นเหมือนเขารู้ตัวแหละว่าเขาใช้เวลา
เออ
เขาใช้เวลาในการช้อปปิ้งนาน
อ่า
แล้วผมก็รู้สึกว่าอ่ะก็ให้ใช้เวลาไปเลยเดี๋ยวเราไปเดินของเราเองได้อะไรเงี้ยแต่เขาก็รู้สึกว่าอยากให้เราเดินด้วยอีก
อืม อ่า
สรุปว่าต้องเดินด้วยกันอยู่ดี
อ่า
เอออยากให้เราแบบเหมือนช่วยตัดสินใจว่าจะยังไงดี แต่ความจริงอ่ะเขาจะมีอยู่ในใจอยู่แล้วแหละว่าเขาอยากได้อะไรอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
อืม
คือถ้าเราอยากให้มันจบเร็วอ่ะเราต้องหาให้เจอเราต้องหาให้เจอว่าเขาอยากได้อะไร
confirm เออ
อ่า
แล้วเราพูด support อันนั้น
เหมือนต้องเล่นเกมกันทุกวันเหมือนกันเนาะ
อ่า
อะไรนะครับ
ต้องเล่นเกมทายใจกันทุกวัน
ไอ้จริงๆสมมติถ้าสมมติว่าเขาเลือกนานแล้วเราไปเร่งเขามันจะมีสายตาพิฆาตมาไหมว่า
สนุกดี ก็ไม่หรอกเขาไม่คนนี่ไงเขาเป็นคน soft
เอ
ใช่
สายตาพิฆาตส่วนใหญ่จากคนนี้ฮะ
<laughs> หรอพี่คาดยังไง
พิฆาต
พี่คาดเรื่อง
พิฆาตแบบเป็นหนังสีแผ่ออกมาบอกว่าฉันจะไปซื้อของเล่นแล้ว
อาจจะว่าตุนรับทราบตรงนั้น
ประมาณนั้นครับ
อ่ะแล้วถ้าเขาเลือกของเล่นนานอ่ะตุนยังไงบ้าง
ทำอะไรไม่ได้เลย
อ้าวอุ้ยหย่อนด้อย
ไม่
ใช่ต้อง
เลย
ต้องบอกว่าปกติผมจะเลือกเร็วมากเพราะว่าผมจะมีอยู่ในใจอยู่แล้วอยากได้อะไร
อืม
เออลองทำสายตาพี่ค่ายให้ดูหน่อยได้ไหมฮะคุณเขาทำยังไงเวลาเขาทำ
ทำยังไงทำยังไง
เออเวลาพี่มิวอ่ะ อ่ะแล้วพออย่างนี้เราจะแก้เกมยังไงพอเขาทำตาอย่างนี้มา
อันนี้ อันนี้เล่นเล่นละครอยู่หรือเปล่า
แล้วก็ แบบโอเคอันนี้แหละอันนี้
อ่า
อันนี้ดีป่ะดีป่ะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ้าวแต่เวลาพี่มิวอยู่บ้านอยู่คอนโดเล่นเกมนานเราก็ว่าเขานี่
อ๋ออันนี้ก็คือ มันจะมี3เกมอะนะผมก็รู้สึกว่าเหลือ2ได้ฮะเหลือ2 มันก็อาจจะแบบใช้เวลาลดลงครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
จะได้แบบมีเวลาคุยกันอะไรอย่างงี้
แต่เราก็ดุกันนี่ว่าเขาไม่สนใจเราว่าเขาเล่นเกม
เขาลดแล้วไงฮะตอนนี้
ไม่แต่เราสามารถเล่นเกมไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยได้
ลดแล้ว
อ่า ซึ่งสนใจไหนคุยกับเล่นเกม
ทั้งสองอย่างเลย
ทำไมเรา
เอาไม่ได้หรอก
ทำไมดูตุน
แต่เราไม่เลือกเหรอ
สายกลาง
เราไม่เลือกเลย
สำคัญหมด
สำคัญสำคัญ
มีหัวร้อนไหมพี่มิวเวลาเล่นเกมอะไรเงี้ย
อ่ะ เล่นเกมแบบเขาติดเกมจนแบบว่า
เอาไม่ค่อยครับ
เขาไม่ค่อยเล่นกับคนมากเขาเล่นกับคอมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ป่ะ
เล่นเกมแบบ introvert เหรอ
ใช่ใช่แต่ก่อนได้ข่าวว่าหัวร้อนเหมือนกัน
เออ
แต่ก่อนมีแบบ ROV อะไรอย่างเงี้ยที่แบบโอ้โหเป็นคนไง
อ่าอ่า
ใช่จะมีกวนที่เล่น
เออ
อ่า
ครับแล้วบางทีเหมือนมันทำให้เรานอนดึก
เออ
ก็เลยปรับเป็นเล่นกับแบบบอทแทน
อ่า
เล่นเกมที่เหมือนเป็นเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้
เป็นเนื้อเรื่องเป็นเกมเนื้อเรื่อง
หาเกมมาเล่นกับเขาไหมคะ
เออมันจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันไง
เกมบอร์ดอันนี้เกมบอร์ด
ก็เหมือนส่วนใหญ่ก็จะพยายามแบบให้เขามีส่วนร่วมในการแบบช่วยกดคาชาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
มันจะมีแบบเปิดตัวแล้วมันก็จะสุ่ม
เออ
เออก็เลยแบบให้กดให้จะได้มีส่วนร่วม
แล้วคือการที่ผมกดเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับคือนิ้วใครกับเกมมันจะให้ตัวไหนมามันก็คือได้เนาะ
อ่าก็คือเล่นคนเดียว
เราก็จะไม่เกี่ยวว่าเป็นนิ้วเออเราก็แบบเออกดก็ได้จะได้เออมีส่วนร่วม
ซึ่งพี่มิวรับรู้ไหมว่าเขาโมโหว่าติดแต่เกมไม่ติดเขา
จะได้มีส่วนร่วมไง ก็ติดอยู่แล้ว
เรารับรู้รังสีเอามาหิตตรงนี้ได้ไหมว่ามันเล่นนานไปแล้วหรือว่ายังไง อย่าเขินสิเพราะเขินกันหมด จะถามเธอจะเขินอะไรกัน
คือถ้าสมมติว่าเริ่มเล่นนานนะครับก็เขาก็จะมีวิธีการแบบเหมือนมา
อ่า
skinship อะไรพวกเนี้ย
เออ
เออเรา
ยังไงล่ะคะไม่เห็นเลยสมมติตอนนี้แบบเขางอนละ
แล้วเลิกไหมเลิกไหม สมมุติเราโฟกัสที่จอเราเล่นอยู่แล้วเขาเดินอยู่ข้างหลัง
เออ เอาสมมติว่าผมเล่นเกมอยู่
เอาจริงแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากเลย
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่มากแต่ในเมื่อมันออกออนไลน์ไปแล้วไง
<laughs> ต้องขยี้ให้มันใหญ่มาก ตอนนี้ที่จริงมัน
เอาผมเล่นเกม
นะครับ เออให้ดูนี่หน่อยดูนี่หน่อย
เออ
เออ แล้วก็มองสลับกันไปสลับกันมาครับผมเราก็จะเอาไปแล้ว
อีกนิด ตาจะเขแล้วสองข้างครับ
<laughs> เราก็ต้องยื่นของเราไปให้ใกล้กว่า
อ่ะจริงๆตุนมีเดินแบบสะดุดปลั๊กมั้ยมันล้มไปอ่ะ
ให้เป็นเสียงอะไรครับให้เรียกความสนใจ
เออสะดุดปลั๊กล้มแล้วไฟมันดับมันก็เออ
อ๋อไม่ได้น่าจะต้องเอาลงส้วมเลยฮะ แบบว่า
เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้งานเยอะไม่เป็นไร balance ได้ครับไม่ใช่เรื่องใหญ่
แต่ดูหน้าตุน เพราะเวลาเขาเพราะว่ารูปล่าสุดคือตุนหน้าอยู่แล้วหน้าแบบว่า พร้อมยุ่มอ่ะ
เออไม่คือเขาเล่นเกมแต่ผมก็บางทีผมก็ดู YouTube อะไรของผมนะคลิปแบบรีวิวท่องเที่ยวรีวิวรถอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วบางทีเขาเล่นจบแล้วแต่อยากคุยกับเราเราก็ดูอยู่เหมือนกัน
อ๋อเอาคืนเหรอ
เอ อใช่ ใช่ไหม
หรอไม่รู้เหมือนกัน
คือตอนนี้พี่มิวก็อยู่แต่หน้าจอไม่ได้อยู่กับตุน จริงๆมันเป็นปัญหาไหมเรื่องเล่นเกมอ่ะ
เออผมว่ามัน balance กันได้คือเขาเดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นยานขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีวันที่มันติดมากหน่อยบางทีตามงานกลางวันอยู่ก็คือผมรู้แล้วมือถือเป็นแนวนอนเนี่ยคือไม่ใช่ทำงาน
อืม
เออมันจะคือแนวตั้งเนี่ยทำงานแต่ว่ามือถือแนวนอนเนี่ยไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็อาจจะแบบต้อง
ครับ
interrupt กันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็ทำงานแนวนอนไง
ทำงานไม่มีทำงานแนวนอน
ทำงานเดี๋ยว เออระหว่างติดเกมกับติดแฟนไหนมากกว่ากัน
ติดแฟนอยู่แล้วครับ
อ่า เออมันต้องอย่างนี้สิ
ยังไงแฟนก็ต้องมาที่หนึ่งเนาะ
แน่นอน
เออ
แปลว่าช่วงนี้ก็คือมีเวลาที่แบบเริ่มปรับจูนเข้าหากันเยอะ
เออ โอ้จริงๆก็ คุยกันทุกวันทุกคืนอยู่แล้วครับผมระหว่างวันก็ catch up รอบนึงกลางคืนก็โทรยาวๆอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ซึ่งปกติ
ก็
5 วันก็อยู่ด้วยกัน เอ๊ะปกติมี 7 วันนี่หว่า
7 วัน7วัน
<laughs> เริ่มเบลอ ปกติ 7 วันน่ะก็อยู่ด้วยกันประมาณ 5 วันแล้วครับ
เออ
เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นแหละ
นี่นึกว่าอยู่ด้วยกันทุกวัน
<laughs> มาก็
มันก็เหมือน
make time ครับ make time make time
ใช่ เหมือนประมาณว่าบ้านก็อาจจะแบบห่างๆกันนะ
ก็สลับกันไปครั้งคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เจอที่บ้าน
อนาคตอะไรยังไงบ้างคะว่า
อืมตอนนี้ยังไงบ้าง ความคืบหน้าของคู่เราหลังจากขอกันไป
ก็คือตอนเนี้ยอย่างล่าสุดตอนไปช่วงปีใหม่ครับผมก็กลับไปบ้านเขาไปหาคุณตาคุณยายคุณตาคุณยายก็แบบอยากให้แต่งแล้ว กลางมิถุนแบบมิถุนายนนี้อะไรเงี้ย
อ๋อ เราเห็นด้วย
ซึ่งเราก็รู้สึกว่ายังแบบ คือมัน
คือเตรียมงานไม่ทันเอาอย่างนี้ดีกว่าครับคืองาน
ใช่เหมือน
เออ
มันเยอะมาก
มันมี detail เยอะมากๆในการทำอะไรเงี้ย
แต่เขาก็ดีใจเหมือนแบบว่าคือยิ่งกว่า gen พ่อแม่เราก็คือ gen คุณตาคุณยายอ่ะก็ support แล้วเขาก็ถามเลยแบบตายายอะอยากไปงานแต่งคือแบบไม่รู้ว่าจะได้อยู่เห็นงานแต่งหลานหรือเปล่าแต่งปีนี้เลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็น่ารักมาก
อืมพี่มิวก็
แต่อย่างพี่ตุลเคยสัมภาษณ์ว่าอดทนนิดนึงเพราะแต่งหลายที่
แต่งหลายที่เหรอแต่งให้ชาวเน็ตรำคาญเลย
เออเพราะเราบอกว่า เราบอกว่าเราแต่งหลายประเทศ
แบบเมื่อไหร่มึงจะแต่งจบ
เออเออ
จริงๆมีการแจ้งคุณตาคุณยายไหมว่าเราจะต้องยังไงบ้างที่ไหนยังไงบ้าง
เราจะแต่งอะไรที่หมดเลย
ก็ยังก็คิดว่าถ้าผู้ใหญ่มากก็งานเดียวก็ได้แบบว่างานอื่นเป็นเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ครับผม
เออเลี้ยงเป็นกลุ่มๆย่อยๆไป
ก็ดูแล้วแต่ว่าสปอนสายการบินอะไรจะเข้าหรือว่าจะเป็น
โอ้โห
ส่งแล้วนักธุรกิจท่านหนึ่ง
วางไว้ไหมคะพี่ตูนว่าแบบเอ้ยจะ
โรงแรม
กี่ที่
สักกี่ที่ดี
สัก จนกว่าคนรำคาญอะไรอย่างเงี้ยพูดเล่น
จนกว่าจะเกิดแฮชแท็กไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็อยากให้จริงๆก็อยากให้เป็น งานที่แบบมีความหมาย meaningful อะเนาะเป็นหลักคือจริงๆก็ไม่ต้องแบบหลายที่ก็ได้แต่ว่าอยากรวบรวมคนที่แบบเติบโตมาด้วยกันคนที่รักเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบเหมือนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพิธีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆซึ่ง
อย่างว่าแบบ
อันนั้นคือประเด็นสำคัญเลยเพราะมีเยอะมากๆเลย
ญาติเยอะญาติเยอะ
คนสำคัญ
ใช่ไม่รู้จะจัดกี่งานดี
ซึ่งเวลาคุณตาคุณยายบอกมาว่าเขาอยากเห็นเร็วๆเราเลื่อนขึ้นมาเพื่อเขาไหมหรือว่า
คือต้องบอกเลยว่าทั้งคู่ปีนี้ตอนนี้คือแบบกำลัง set up หลายอย่างมากธุรกิจครับผมมันก็มีหลายอย่างที่กำลังต้องแบบจัดการแล้วเปิด
อืม อืม
เราแต่ว่าเราอยากทำงานให้มันออกมาดีทั้งงานส่วนตัวงานธุรกิจงานแต่งงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ขอใช้เวลาหน่อย
แล้วเราจะไป
ขอเตรียมตัว
แล้วคู่เราจะไปแบบจด ก่อนไหมฮะเพราะว่ามันใกล้จะได้ใช้แล้ว
อาทิตย์หน้าแล้วนะ
จริงๆก็ใจเย็นก็ได้
เออ
<laughs> คือผมคิดว่าอย่างเรื่องสมรสเท่าเทียมที่fully legalized แล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีแบบมัน
เออ
activate ทำให้แบบคนที่แบบ ผ่านการ เตรียมงานผ่านการที่แบบอะไรเงี้ยจะได้แบบลงมือทำสักทีร่วมพร้อมๆกันอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าอย่างของเราก็สมมติ คุยกันว่าการเตรียมงานแต่งงานมันก็เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตอะเนาะมันแต่งครั้งเดียวอะไรเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวค่อยๆใจเย็น ยังไม่รีบ
ก็คือแต่งให้งานแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อยเตรียมงาน
จะจด
set up ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ครับ ครับครับเพราะว่าจริงๆก็อย่างที่ อย่างคู่ชายหญิงที่เคยรู้กันมาเนาะการแต่งงานการจดทะเบียนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาว่าหลังจากนี้ชีวิตคู่มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบ่งอะไรร่วมกันหรืออะไรเงี้ยครับผมก็ คือทำให้เราต้องไปศึกษากันมากขึ้นเป้าหมายในอนาคต
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างพี่มิวมองยังไงในเรื่องแต่งงานเอ้ยเรื่องจดทะเบียน
เออพี่บิวล่ะพี่มิวอะมองไงบ้าง
ก็ไม่มองยังไงเลย
<laughs>
ไม่ก็อย่างที่เขาพูดผมว่าโอเคมากๆนะครับก็เดี๋ยวไว้ถ้าเราใกล้งานแต่งเมื่อไหร่ก็อาจจะเป็นช่วงนั้นครับผม
อืม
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 แล้วก็ย้อนกลับไปเรื่องทางครอบครัวแล้วกันคือถ้าสมมุติว่าสามารถ
อ่า
ทำให้เขาได้ก็อยากจะทำเหมือนกัน
อืม
แสดงว่าสามารถเร่งรัดขึ้นมาได้
ภายในปีนี้นะ
ก็คือถ้าสมมติว่ามันสามารถทำได้นะครับผม
หมายความว่าอาจจะเป็นแบบเป็นพิธีรีตองอะไรไปก่อน
ใช่ แต่ว่าถ้าทำไม่ได้ก็รอก่อนละกัน
แต่มั่นใจว่าพี่มิวทำได้ เพราะว่าเนี่ยมาฝ่ายตุลเขาบอกว่าอยากเห็นงานแต่งหลานในปีนี้เราสามารถเร่งรัดให้เขาได้ไหมถ้าฝ่ายผู้ใหญ่ฝ่ายตุลขอมา
อืม
อีก11 เดือน
ได้แหละ
โอ้ยผมเป็นนัก manage อยู่แล้ว
เป็น organize ได้อยู่แล้ว เออ
อยากให้อะไรเกิดขึ้นสามารถ
กลัวไหมกลัวเซอร์ไพรส์
ได้
ทำได้
อีกไหม
ดีดนิ้วได้
นี่ธานอสเหรอ
เขา
ทานอน
เหมือนเขา
หายหมดเลย ไม่ได้มีนะ
อ่ะพี่ตุลกลัวไหมกลัวเขาเซอร์ไพรส์
เหมือนเขาแอบไปคุยกับสถานที่มา
อ่ะทำไม
<laughs>
เอาแล้วรู้ได้
เรารู้อ่ะ
แต่ผม
ไงอ่ะ
ทำไมเรารู้อ่ะ
โป๊ะเหรอโป๊ะ
แชร์กันแชร์กันแต่ยังไม่
อ๋อ
แต่ก็ให้ฟัง
อยากบอกอะไรอย่างงี้คือแบบก็เข้าสู่ process แล้ว
ถ้าพี่มิวเขาจะเลื่อนให้มาเร็วตามที่คุณตาคุณยายขอมา
มิถุนาไหวไหม
โอ้ไม่น่าทันแต่ก็แต่งหน้าหนาวดีกว่าไหมหน้าหนาวจะได้
อากาศดีๆเนาะ
อากาศดีๆอะไรอย่างเงี้ย
หนาวอยู่
เย็นอยู่ 5 วัน
พรุ่งนี้เหรอ
ไม่ต้องพูดหมด
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดหมด
แต่มองเป็นภายในปีนี้เลยไหมเพราะว่าเห็นบอกว่ามีการไปดูสถานที่แล้วเป็นไปได้ไหมคะจะไป
ครับ วาเลนไทน์นี้เลยเหรอยังคือประเด็นคือเหมือนช่วงต้นปีครับจะโฟกัสเรื่องธุรกิจมากๆเพราะว่า
อืม
ยังก่อสร้างอะไรไม่เสร็จเลย
อืม
ก็เลยคิดว่าอาจจะโฟกัสตรงนั้นก่อนครับวาเลนไทน์น่าจะยังไม่ทันแน่นอน
อาจเป็นไปได้ไหมคะว่าถ้าสมมติเราอยากทำปีนี้ให้แบบคุณตาคุณยายเพื่อแบบให้ผู้ใหญ่อ่ะอาจจะเป็นแบบพิธี
ก็ได้อะ
อ่า
ก่อนเป็นพิธีภายในครอบครัวหรืออะไรอย่างนี้ไหม
เออ ก็ต้องบอกว่าถ้าสมมติว่าทำให้ได้ก็จะทำให้
งานวิวาห์เดียวดายภายใต้แสงจันทร์อ่ะ
แปลอยู่แปลอยู่แปลอยู่แปลทำมันแปลก
อะไร
กันเอง
เออแบบ
ไปดูอะไรมา
มีแบบ10 คนมี10คนอะไรอย่างเงี้ย
มันเอากันเองน่ารักน่ารักเออภายใน
อ่ากันเองกันเอง
ซึ่งอันเนี้ยเป็นเหตุการณ์ที่ผมจะเจอทุกคืนนะครับผม
ๆทำไมอ่ะ
แบบเล่นเกมอยู่แล้วก็จะมีอะไรก็ไม่รู้โผล่ขึ้นมา
อ๋อเป็นคำประโยคขึ้นมาอย่างนี้เหรอแบบพูดออกมา
เหมือนแบบเล่นละครเวทีอยู่
อย่าปล่อยให้
ใครเครียดครับใครเครียดกลาง
เขาเป็นนักแสดงไง
ใช่ใช่ผม
วันกลางวันเครียดมาเยอะ
มันต้อง improvise ตาม
พอมาเจอตุลปุ๊บเครียดกว่า
ครับ ไม่สบายใจ ก็น่ารักดีตลกดีอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเราชอบ entertain แฟนเหรอคะหรือว่ายังไงครับตุล
ผมว่าเขาน่าชอบ entertain ตัวเอง
เนี่ยทุกคน
เออ entertain ตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เวลาอยู่ด้วยกันหวานแค่ไหนอยากรู้จังเลย
หวานแค่ไหนอะครับ
หวานไหม
มีคำเรียกกันไหมคะ
หยอดมั้ยมีหยอดกันมั้ย
เขาชอบเขาก็ติด skinship อะเขาชอบมาบีบเอวแล้วเรียกเราแบบหมูเด้งอะไรอย่างเงี้ย
แป๊บนึงตุนถ้าตุนหมูเด้งแล้วที่นี่อ่ะ
มา
ที่เนี่ยหมูหันแล้วเนี่ย
ไม่แต่ก็แบบเหมือนจับแล้วน่ารักดีไงเหมือนหมูเด้ง
แป๊บนึงตรงไหนมันเด้ง
มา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 
ไม่ตรงไหนมันเด้ง
คือหมั่นเคี้ยวแฟนว่างั้นเถอะ
เออหมั่นเที่ยวเออผมเป็นคนขี้หมั่นเที่ยวด้วย
เออ
แล้วพี่ตุลเรียกพี่มิวว่าอะไรคะ
ก็เรียกที่รักครับ ทำไมเหรอนี่ <laughs> เขาเรียกกันว่าอะไร
เสมอนะ
อย่างไรคนสงสัยออกงานคู่กันเนี่ยคือเก็บเป็นกองกลางหรือเก็บเป็นส่วนตัว
เก็บไป
ยาก
ไม่ตกลงไม่ได้
ยากแล้ว
พอเรื่องเงินหันหน้าภาพเลย
ทำไมหันแปลก
มันเก็บไว้แบบว่าส่วนกลางเพื่อที่จะแบบว่าเป็นเงินในอนาคตคู่กัน
อืม
มามาเพิ่งบอกเลยบอกว่าเออถ้าพี่มิวเรียกมาทำงานคู่นี่นะอย่าลืมเบิกด้วยนะอะไรเนี่ย
อ๋อ
ๆใช่ใช่คือบางทีผมมันไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่อง
เรื่องเออใช่ใช่ใช่
เงินเวลาทำงานไง เลยต้องเตือนเขาว่าอย่าลืมเบิกด้วย เพราะว่าเงินเข้าบริษัทผม
แต่ก็นี่แหละครับก็ใช้ด้วยกัน
ครับ แล้วก็ใช้ด้วยกันนี่แหละ
เออด้วยกันก็ใช้ด้วยกัน
แปลว่า ประมาณถูกทางแล้วนะ
แต่ไม่ค่อยได้รับเลยที่ผ่านมาก็พี่มิวเพิ่งสึกหมายถึงว่าพี่มิวเพิ่งสึกด้วยใช่ไหมก็
เขา
แล้วตุลนะ
เข้าใจความหมายแล้วว่าไม่ได้รับเงิน
อ๋อไม่รับอ๋อไม่รับงานไม่รับงาน
คือไม่ใช่ไม่ได้รับงาน
เอาใหม่
ตอนแรกไปทางแปลกๆนะ
เดี๋ยวชาวเน็ตเข้าใจผิด
ไปทางไม่ค่อยดีแล้วเมื่อกี้นะ
เออ
อ๋อ
ไม่
ไม่ได้รับ
ทางโจรเหรอโอเคโอเค
ได้รับงานไม่ได้รับงานเออ
ครับผม
ต้องพูดได้เคลียร์เดี๋ยวเขาหาว่าเก็บเงินแล้วไม่ให้
ซึ่งอันเนี้ยคำตอบเนี้ยก็คือเป็นคำถามแรกที่ถามว่าใช้เงินกระเป๋าเดียวกันไหม
ใช่
สรุปกระเป๋าเดียวกัน
ต่อเลยกันโอเค
อ่ะ
เอามาเข้าใจไงต่อ
เบอร์ละอ่ะ ก็
เพิ่งบวชมา
ก็หลังจากพี่มิวเขาเพิ่งสึกมาแล้วช่วงนี้ก็งานคือตุลกำลังให้ทำโปรเจกต์ให้มันเสร็จอะครับที่ทำโครงการอยู่ที่บางนา
ครับ
อืม
ก็ทำคาเฟ่ด้วยกันเปิดในโครงการด้วย
อืม
ครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหลังจะคิดว่าจะเปิดแบบภายในปลายกุมภา
เรียนเชิญ
อ่
ใช่ครับ
ครับผม
า โอเค
อ่ะสุดท้ายแล้วอวยพรตรุษจีนคู่กัน
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับผม
ครับผมก็เป็นปีใหม่แล้วก็ขอให้แบบพลังงานเปิดรับพลังงานดีๆเข้ามาสิ่งใดที่กังวลอะไรก็แบบทิ้งไว้ปีเก่านะครับ
เออ
อยู่กับพลังงานใหม่ๆนะครับก็新年快乐恭喜发财
เอ
เออ๊ ก็
กงกงฉีอ่ะ
อังเปาตัวตัวไกด์
เออ
อังเปาตัวตัวไกด์
เราต้องให้เขาสิเออ
เอาเหรอ
นี
มีซอง่แดงด้วยฮะรู้
เออ
ผ้าแดงด้วยประเด็น
ตาแดง
อันนี้ของผม
โอเค insert ค่ะ ขอบคุณค่ะ insert ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอข้างหลังหน่อยครับข้างหลังตรงนี้นะหนึ่งสองสาม ข้างล่างต่อนะครับข้างล่างต่อนะครับตรงนี้นะหนึ่งสองขอบคุณครับข้างบนข้างบนข้างบน
ไปว่าถ่ายแล้ว
มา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 
ชอบตัดในกรุงเทพนะชอบตัดกัน
บางนาไง
รู้จักคาเฟ่หรอ
แดง
ดู
ถนัดหน้าซ้ายอะขอ
แป๊บนึงยืนจนจบแล้ว
เออจริงใช่
เพิ่งมาถนัดด้านซ้าย
สัมภา